ก็จะเป็นเมโทรนะคะทุกคน อันนี้รถเราก็มาแล้วนะคะทุกคน รถก็ยังไม่ออก ไม่ออกทันทีนะทุกคน ออกจากหมอมานะทุกคน หมอนัดบ่ายสาม สามครึ่งเนาะ ไปนอนเออ ไปนอนให้ยานะคะทุกคนแล้วก็ สี่ชั่วโมงเนาะ สี่ชั่วโมงกว่าจะเสร็จเนาะ เมื่อกี้ขึ้นรถขึ้นรถไม่ทันนะ ขึ้นรถไม่ทัน อันนี้ก็ จะมีคนเยอะเนาะ คือว่าป้ายนี้นะคะทุกคน ป้ายนี้มันจะเป็นป้ายเออ ป้ายสุดท้ายเนาะ เขาก็จะจอดประมาณสามนาทีนะคิด บางที หน้าหนาวเนี่ยเนาะกลางคืนนี่เราก็กลัวนะ กลัว รถออกละ ห้างร้านเขาก็จะเปิดถึงหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มนะคะทุกคน อันนี้ก็ หกโมงครึ่ง หกโมงฝ่านะมืด มืดนะคะทุกคน ถึงบ้านแล้วนะทุกคน เพลียเลย โอ้ย เพลีย เพราะว่าถ้าเราขี่รถไฟเนาะ ถ้าพี่นีขี่รถไฟ พี่นีก็ต้องเดินจากสถานีรถไฟพี่นีขึ้นรถรางเล็กเนาะ ขึ้นรถราง มา จากสถานีรถไฟโลซานแล้วก็ มาขึ้น รถเมล์สายสิบเจ็ดเนาะ มันก็ ไม่ต้องเดินมากเนาะ เห็นไหมทุ่มหนึ่งนะคะทุกคน ทุ่มหนึ่งมืดนะมันมืดตั้งแต่ห้าโมงเย็นเนาะ หกโมงก็ตื่นแล้วเนาะ อันนี้ บ้านหลังนี้บ้านผู้ชาย ชายที่มา แอบชอบพี่นีเนาะ ตอนนี้ไม่ได้เห็นหน้าแกสิบกว่าวันแล้ว ไม่รู้ว่าแก แกแกไปไหนนะ โอ้ย ไม่ไหวถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้วก็จะกินข้าวพักนอนนะคะ เอฟ ซี พรุ่งนี้พี่นีตอบคอมเมนต์เนาะหรือว่า อาจตื่นตอนดึกเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆทุกกำลังใจเลยนะคะทุกคนที่ ที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจพี่นีเนาะ พบกันวันพรุ่งนี้นะคะทุกคน ราตรีสวัสดิ์ค่ะ